สวัสดี FC ออร์ตี้ทุกคนครับเข้ามาแล้วขอคนละแชร์2แชร์นะครับไม่ได้ฟังเพลงนานแล้ว วันนี้ฟังเพลงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ฮานอยยังทันฮานอยพิเศษอยู่นะ ก็หลุดมา2วันแล้วนะฮานอยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับต้องกราบขอโทษด้วย มีเข้ามีหลุดเนาะแค่แนวทางเนาะ ขอแชร์หน่อยครับแล้วคอมเมนต์ขอกำลังใจด้วย
ในวันที่เธอล้มลง ในวันที่เธอเสียใจ ในวันที่เธอไม่เหลืออะไร จะเป็นคนแรกที่ไปเคียงข้างเธอ ในวันที่เธอเหนื่อยล้า ในวันที่เธอร้องไห้ จะเป็นคนประคองเธอเอาไว้ แบ่งปันน้ำใจ ให้เธอ มีรอยยิ้ม เพราะฉันเคยอยู่จุดเดียวที่เธออยู่และฉันรับรู้ว่ามัน หนักแค่ไหน ฉันจะช่วยเธอให้เธอ หยุดร้องไห้ จะขอเป็นกำลังใจให้เรา ได้สู้ไปด้วยกัน หากวันไหนที่เธอเหนื่อยล้าไม่เหลือใคร ฉันจะเข้าไปปลอบใจให้หายดี ไม่ต้องรู้ว่าฉันได้อะไรจากจุดนี้ แค่ได้สร้างความดีแค่นี้ก็พอใจ ไม่ต้องรู้ว่าฉันเป็นใครมาจากไหน เทวดาเดินดินสร้างบุญด้วยหัวใจ การให้คือความสุข
ก็กราบสวัสดี FC ออร์ตี้ทุกคนนะครับไม่ได้เปิดเพลงให้ฟังนานก็เลยเปิดนะครับอ่ะโอเค ขอคนละแชร์ทีนี้ฮานอยวันนี้นะครับแนวทาง ฮานอยงวดประจำวันที่22มิถุนายนนะครับวันนี้เด่น3รูด3วิ่ง3ครับฮานอยวันนี้เด่น3รูด3วิ่ง3ครับ31 32 35 36 39แล้วก็37ฟังอีกครั้งครับ31 32 35 36 39 แล้วก็ 37 ครับ 3 ตัวมี 312 315 316 ฟังอีกครั้ง 312 315 316 อย่าลืมตัด 12 15 16 เล่นด้วย เม็ดเดียว 3113 ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีห่างไกลจากโรคร้ายโควิด-19 ขอบคุณทุกคนนะครับ ใครอยากเข้าห้อง VIP นะครับ วันนี้เรามีธูปปู่นะครับ ให้บูชาแล้วธูปปู่เดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ธูปปู่นะครับ 9 แท่ง 199 บาทส่งฟรีนะครับ คลิกที่ลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะครับ พร้อมกับได้เข้าห้อง VIP เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย